ชนเธอ
โอ้โห
แล้วเราก็รอแบบมัน
คว่ำอย่างนี้เลยเหรอคะ มันค้างอยู่ข้างบน ว้าวหนูยิ้ม เกือบไปแล้ว
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำมือตบลูกโป่งยักษ์
อ๋อโอเคค่ะอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
กระดาษสีฟ้า
กระดา ษแข็งแข็งไหมคะมีความแข็งนิดหน่อยเนาะของหนูแย้มกระดาษสีม่วงหนูแย้มจะทำมือตีลูกโป่งยักษ์สีม่วงของหนูยิ้มจะทำสีฟ้า
แล้วนี่คือลูกโป่งยักษ์
แล้วนี่คือลูกโป่งยักษ์ของเราโอ้โห
ยิ้มแย้มเป็นคนเขียนลายเส้น
หนูแย้มทำลวดลายอันดับแรกทำยังไงเอ่ยเรามาวัด
เขียนมือของตัวเอง
เขียนมือของตัวเอง
แต่เป็นอันใหญ่
ต้องใหญ่ๆเลยนะ อย่างงั้นมันจะไม่ยักษ์ใหญ่ใหญ่ๆเลยนะ
ยิ้มเขียนวงกลมก่อนได้ไหมแล้วค่อยเขียนมือ
ชึบหนูแย้มกำลังวาดนะหนูยิ้มกำลังวาดวาดลงไปละ โอ้โห ใหญ่มากเลย โอ้โห นี่ของหนูแย้มนะคะโหหนูแย้มอ้วนพีมากเลยอะแข็งแรงนะ
มือเล็กแค่นี้
อ๋อหนูยิ้มทำให้มันอ้วนๆขึ้นมานะคะเมื่อกี้มันเล็กไป
แม่ปุ๋ยหนูอยากทำตรงนี้ให้ใหญ่ๆเพราะว่ามันจะได้ตบได้เยอะง่ายๆ
ไหนดูสิ โอ้โห แล้วหนูแย้มถึงขั้นตอนอะไรแล้วคะ
ตัดค่ะ
อ๋อถึงขั้นตอนตัดแล้วนะคะหนูแย้มใช้กรรไกรเป็นแล้วเหรอคะค่อยๆนะคะ
มันกระดาษแข็งก็จะต้องค่อยๆด้วย
อ๋อใช่ค่ะไม่งั้นเนี่ยมันฉีกเนาะขาดได้ หนูยิ้มก็ถึงขั้นตอนตัดแล้วของหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเจ๊แดโอ้โห มีกี่นิ้ว1 2 3 4 5โอ้โหมือตบของหนูแย้มนะคะอันนี้ เดี๋ยวหนูแย้มก็ต้องทำอีกอันหนึ่งนะคะเพื่อมาประกบกันเอากระดาษแข็งอีกอันหนึ่งนะคะ
ดินสอ
มาวาดมาวาดทับรอยเห็นไหมคะ ตอนนี้ของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะขอดูหน่อยนะคะ ฟุ๊บโอ้โห1 2 3 4 5 5 นิ้วครบค่ะ แล้วอีกอันนึงหนูยิ้มจะใช้สีเขียวนะคะเอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมเวลาเราประกบแล้วเนาะเราจะเอาสีนี้กับสีอย่างนี้มาประกบกันอย่างนี้เพื่อที่จะให้เป็นสองสีนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำยังไงเอ่ย
ฝั่งนี้
วาดฝั่งนี้ อย่างนี้พลิกคว่ำ แล้วก็วาดใหม่ แต่ถ้าหนูแย้มจะเอาตัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เวลาหนูแย้มมาติดมันจะต้องติดยังไงอ่ะเวลาติดมาประกบก็ต้องประกบอย่างนี้เอามือล้วงเข้าไปแล้วอีกฝั่งมันก็จะเป็นสีนี้นะ เอายังไงดีคะ
วาดใหม่
เอาวาดใหม่ เดี๋ยวเราหนูยิ้มหนูแย้มตัดออกมาเลยนะคะหนูแย้มตัดเสร็จหรือยังเสร็จแล้วค่ะ หนูแย้มจะเอามาประกบกันดูนะคะ โอ้โห
เพราะว่า พอเราทำให้มันเตะกับอีกอันนึงมันจะกินเข้าไปนิดหน่อยอ่ะ
นี่
เพราะว่าเย็นตัดไม่สามารถตรงจริงๆได้
สองด้าน นี่ไง สองด้านแล้วเราจะใช้เทปใสแปะตรงขอบๆนะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะทำให้อ่ะหนูยิ้มกำลังตัดอยู่นะคะติดเทปใส
ดูมือเย็บเล็กแค่นี้เอง
โอ้ อ่ะลองดูลองดูอ่ะล้วงเข้าไป ชึบชึบ ขึ้นไหม โอ้โห มือยักษ์เลยอ่ะดูสิชึบอ่ะ โอ้
มันจะโยนให้
ชึบชึบ โอ้โห สุดยอดสุดยอดเทเดตอนนี้ของหนูยิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะฟึบนี่
ชี้จะตี
สองด้านนี้สีฟ้าค่ะและตรงนี้สีเขียวนะคะเอาหนูยิ้มใส่เลยลองดูค่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้
ขอบ้างขอเล่นได้ไหม
มือยักษ์ ฟึบ
ยังขอใส่มือแล้วนะแม่ผู้ยังจะใส่มือแล้วนะ
เอานะ โอเคเอาหนูแย้มใส่ยังไงแม่ปุ๋ยเหลือรูไว้ให้เอามือล้วงเสียบเข้าไปข้างในได้อ่ะเตรียมตัวนะ1 2 3โอ้
เราจะเล่นพยายามไม่ให้
หุย เราไปเล่นข้างนอกดีกว่าไหมโอ้โหมือโอ้โหมือยักษ์
เราจะต้องพยายามไม่ให้
โอ้โหมือยักษ์
ลูกโป่งมันตกนี่หลังมือยิ้ม
โอ้โหหลังมือหนูยิ้มนะคะ1 2 3โอ้โห ไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า นี่ตอนนี้เราออกมาข้างนอกแล้วนะคะหนูยิ้มเอาเสียบมือเสียบมือวันนี้จะเล่นด้านสีอะไรเอ่ย สีฟ้าอ่ะเตรียมตัวนะหนูยิ้มให้หนูยิ้มก่อนนะ1 2 3เอาตี โอ้โหแรงมากโอ้โหหนูแย้มหนูยิ้มไปเร็ว
เราจะต้องไม่ให้มันตกพื้นนะ
ไปเร็วอุ๊บ
วางให้มันเธอ
โอ้โห
แล้วเธอก็รอแบบมัน
คว่ำอย่างนี้เลยเหรอคะ เอาแล้วหนูยิ้มปุ๊บโอ้โห
เธอระวังไปก่อนนะ
เอาตีให้หนูแย้ม อุ๊บโอ้โหปุ๊บ โอ้โหจะแบ่งเป็นสองแดนนะคะแดนของหนูยิ้มกับแดนของหนูแย้มนะเตรียมตัวนะให้หนูยิ้มตบไปหาหนูแย้มก่อนนะอ่ะหนูแย้มเตรียมตัวนะ1 2 3มือยักษ์ไป โอ้โหเร็วเร็วเร็วโอ้โห ยังอ่ะให้หนูแย้มบ้างหนูแย้มสวมมือยักษ์พร้อมแล้วนะ1 2 3โอ้โหโอ้โห โอ้โหเร็วหนูยิ้มหนูยิ้มหนูยิ้มเย้
กระดาษนิ้วนี้แล้วมันก็ตุย
อ๋อใช่ หนูยิ้มเปลี่ยนสีบ้างไหมเปลี่ยนสีบ้างเปลี่ยนสีบ้างอ่ะสีเขียวใช้สีเขียวบ้าง ชึบมีสองสีให้ใช้นะคะอ่ะ ของหนูแย้มหนูแย้มเปลี่ยนสีบ้างเมื่อกี้หนูแย้มใช้สีแดงเหรอคะ หนูแย้มเปลี่ยนสีม่วงบ้างฟึบเตรียมตัวนะ1 2 3ตี โอ้โหมาทางนี้สิมาทางนี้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 โอ้โห คนอยู่ตรงนี้นะคะตีแรงๆเลยนะเอาหนูแย้มตี 1 2 3ตีโอ้โหดูยิ้ม อ้ยะโอ้โหแม่ปุ๋ยอยากเห็นให้มันโต้ตอบกันจังเลยอะ เอาแล้วหนูแย้มตีหนูยิ้มตีโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกจับขึ้นมาหนูยิ้มใส่สองมือ ยืมใส่สองมือ ยืมของหนูแย้มก่อนนะเดี๋ยวเล่นสองมือกันไง เดี๋ยวให้หนูยิ้มใส่สองมือตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะลูกแพะกิน
ก็แพะกินน้ำยังไม่กินน้ำตาน้ำอ้อย
อ้าวจ้าจ้าจ้าเอ๊ะอุ้ย ทำไมตาอีกอันนึงจ้าจ้าจ้าเอ๊ะอุ้ย ทำไมตาอย่างนี้ จ้าจ้าจ้าเอ๊ะอุ้ย ทำไมตาอย่างนี้เอาขอยืมลูกบอลหน่อยมาลองดูหนูยิ้มเตรียมตัวนะ1 2 3อ่ะ อีกข้างนึงใช้อีกข้างนึง ใช้อีกข้างนึงโอ้โหใช้อีกข้างนึง โอ้โหใช้อีกข้างนึงเย้ เดี๋ยวจะให้หนูแย้มลองฟ้อน วันเพ็ญโดยการใส่มือยักษ์นะวันเพ็ญ
วันเพ็ญ
เดือน 12 น้ำจะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุก
เดือน 12
ตลกอ่ะเอาจ้าเอ๋จ้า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  เอ๊ะ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งจ้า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 เอ๊ะ อุ้ย ดูยิ้มมาดูตาหนูแย้มนี่ จ้าจ้าเอ๊ะ ทำปากด้วยนะ1 2 3ชึบ อ่าฮะ ว้าว โอ้โหสองมือมือฟ้า มือแดง ฟ้าอู้ แดงโอ้โห ฟ้า เอาแล้วแดงฟ้าแดง ฟ้า แดงโอ้โหฟ้า แดงโอ้โห
มันจะตีสูงที่สุดที่หนูอยากจะทำได้นะ
โอ้โหสูงมากสูงอีก โอ้โหไปตรงนู้นแล้วหนูยิ้มเราสามารถเล่นอะไรกับมือยักษ์ได้อีกเมื่อกี้เราใช้ฟ้อนนะ
ครับ
อุ้ยพัดได้ไหม แบบมันร้อนตอนนี้อากาศร้อนมากตอนนี้อากาศร้อนมากเลยยิ้ม โอ้โห พัดให้ปุ๋ยหน่อยเย็นไหม
อะไรแปลกๆ
เฮ้ยมันเย็นจริงๆ โอ้ยมันเย็นจริงๆมันเย็นจริงๆ ปุ๊บปุ๊บ
มือของแย้มบ้าง
โอ้ ทำเป็นกังหันได้ด้วย โอ้โหทำเป็นกังหันได้ด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งกังหันกังหัน
แม่ปุ๋ยโยนที
หนูแย้มกังหัน
ฉันจะโยนขึ้นสูงมากเลยนะ
โอเคหนึ่ง
น่าจะต้องโยนไปถึงเผื่อมันออกไปนอกบ้านแล้วก็ไปเก็บได้อยู่ดี
อ่ะฮะกังหันหนึ่ง สอง สาม ว้าวไกลมาก เยี่ยม มันค้างอยู่ข้างบนเอาแล้วได้ไหมได้ไหม
ไม้ แม่ปุ๋ยช่วยไหม
ไม่ได้ให้ปุ๋ยลองดูเนาะถึงไหมนะ ถึงไหมถึงไหม โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกันนะ อึ๊บอึ๊บโอ้โห เย้
ยังรับได้พอดียิ้มจานบินแข็งเกิน
เราไปเล่นถนนดีไหม โอ้ยหนูยิ้ม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วได้ตกข้างบ้านอีกแล้ว อยู่ตรงนี้นี่ที่มันยังไม่ตกแม่ว่าเอาไปเล่นถนนดีกว่าไหม
จานบินยักษ์
โอ้โหกว้างมาก
จานบินยักษ์
โอ้โหไปเล่นไปเราไปเล่นที่ถนนดีกว่าปะเอานะ
เล็กไปหน่อยนะ
หนึ่ง สอง สาม
จานบินยักษ์
โอ้โห เอาหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มหมุนไปทางนู้นนะหนึ่ง สอง
จานบินยักษ์
โอ้โหหนูยิ้มไกลมากของหนูยิ้ม
จานบินยักษ์
โอ้ยจะเข้าบ้านละ
จานบินยักษ์
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วแล้ว ตอนนี้มือตบของเรากลายเป็นจานบินแล้วนะคะตอนนี้มือตบของเรากลายเป็นจานบินไปแล้วนะคะ โอ้โห ชิวชิวโอ้โห ก็สนุกสนานมากๆนะคะจากการประดิษฐ์มือตบของเรามือตบยักษ์ของเราแต่ปรากฏว่าเราได้ของเล่นหลายอย่างเลยนะคะ <laughs> ชิวโอ้โหไปนู่นแล้ว หุยดอกไม้สวยมากเลยอะ
ว้าว
เนาะ
ยิ้มมาทางนี้เพื่อจะได้เก็บดอกไม้
โหดอกไม้สวยจริงๆค่ะ
มด
โอ้มันมีมดอยู่ข้างในเหรอคะโอ้ดอกไม้สวยมากเลยดูสิ โอ้โห
อย่างนั้นมันก็คือมดดำนะมันไม่ใช่มดแดงแล้วก็เอาไปเถอะ เรายิ้มแย้มที่หวังไว้นะจะเอากลีบไปเล่น
หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานมากๆเลยเนาะสำหรับมือตบของเล่นหลายอย่าง
มือตบยิ้ม
มากๆเลยนู่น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 ปิ้ว เอาเร็ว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 หนึ่งสองปิ้วโอ้โห หนึ่งสอง โอ้โห
ถึงแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะจานบินยักษ์โอ้สวัสดีมือตบเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะบ๊ายบาย